ครับพี่โป้งวันนี้ปลดล็อกแล้วเป็นไงบ้างครับพี่
ก็ดีใจครับ คือฟุตบอลมันไม่ง่ายอ่ะต้องบอกว่านี้มันก็มีความเก่งด้วยอะไรด้วยหลาย ๆ อย่างนะ แต่ว่าก็ต้องให้น้องเล่นตามเทคนิค เราไม่ได้มองว่าเขาเป็นทีมท้ายตารางหรืออะไร เรามองว่าเขาก็มีดีที่เราจะมาสู้กับเรา
ต่อไปโปรแกรมเราจะเบาลงแล้วไม่ได้มีเตะไม่มีเตะเสาร์อาทิตย์พุธเสาร์อาทิตย์พุธและ วางตัวนักเตะวางแผนการไว้ยังไงบ้างพี่
คือแมตช์หน้าเราก็ถือว่าเราเจอหนักเจอบางกอกนะ แต่เราก็มีวิธีการที่จะไปสู้กับเขา ถามว่าเรามีแมตช์หนักไหมเราตอนนี้เราตกรอบหมดทุกทัวร์นาเมนต์แล้วก็โฟกัสกับบอลลีกเลยตอนนี้นะครับ ก็พยายามเรียกความมั่นใจของน้องๆกลับคืนมาให้เร็ว วันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับทำได้ดีทุกๆคน
พูดถึงลาอูหน่อยพี่เป็นคนแรกที่ยิงได้4ลูกของโซนเลย
ก็เราได้พูดคุยกับเขาหลายเรื่องนะครับ เรื่องของ4แมตช์ที่เขาไม่ยิงเลย ว่าเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เรียกมาคุยส่วนตัวว่าสร้างความมั่นใจยังไง ก็ดีใจที่เขากลับมายิงได้ใน4ลูกเราก็เชื่อว่าเราพร้อมในแมตช์เสาร์หน้าเนี่ยที่เราจะเจอบางกอกแล้วเด็กวันนี้ได้เรียนรู้เรื่องของเทคนิคหลายๆอย่างครับผม
พี่โป้งขอบคุณแฟนบอลหน่อยครับวันนี้
ก็วันนี้ขอบคุณแฟนบอลทุกๆคนนะครับที่มาเชียร์เรานะครับ แฟนบอลเราก็ค่อนข้างจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับแมตช์หน้าเราจะทำให้ดีนะครับ แล้วก็พยายามบีบคะแนนให้ช่องว่างระหว่างคะแนนให้มันน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆนะครับขอบคุณแฟนบอลทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
วันนี้ยินดีด้วยครับพี่โป้งขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ